แฟนใหม่ครับแฟนใหม่พี่ดาวเป็นแฟนใหม่แล้วนี่รู้จักเปล่าพี่ดาวอ่ะแฟนใหม่เอง พี่ดาวเป็นแฟนใหม่แล้วห้ามไผ่มาจีบเด้อ จักเปล่าป้า
โอ้ยนี่ นางดาวอ่ะมันประกาศตัวว่าแฟนกับไอ้ไม้จังสั้นไอ้เสียสองโตนั่นน่ะ มันคงบอกกล้ามายุ่งแล้วล่ะ ขอบใจหลายๆเด้อพี่บิงเด้อที่ซอยแนะนำวิธีให้จังซี่
ก็นางดาวนะมันเป็นเพื่อนรักของลูกข้านะมันก็เหมือนลูกสาวข้าอีกคนนึงแหละไม่ช่วยมันได้ไงน้อง
ป้าสิฮักดาวหลายเด้อแม่พยอม เพราะพี่มิ่ง เวลาฟ้าโทรมาพี่มิ่งอย่าเผลอไปบอกลูกล่ะถ้าฟ้าฮูวาสองเสียที่เฮ็ดให้ดาวกับแม่พยอมปวดหัวฟ้ามันจะรีบแจ้นกลับมาจากกรุงเทพมาโดดถีบสองเสียเขา เดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องใหญ่
รู้นะ
แฟนใหม่เองแฟนใหม่พี่ดาวนี่แหละแฟนใหม่ครับไผ่ก็ห้ามจีบนะครับ
เฮ้ยนั่นมันหมากันนั่นแล้วไง
โอ้ยตายละใจเย็นอีหลีเฮ้ยไอ้พวกผีบ้า
แฟนใหม่ แล้วเป็นแฟนมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ ตั้งแต่เข้ามองตากัน ความรู้สึกมันก็บอกคือเก่าอะครับ
แล้วมันตั้งแต่เมื่อไหร่
สักพักแล้วนะจ๊ะ
สักพัก เฮ้ยฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลยอ่ะ
ก็เห็นว่าบอลลูแล้วมาจีบแฟนผม ผมก็เลยต้องพามาเปิดตัววันนี้เฮาเป็นอีหยังกัน อุ้ย พี่ว่าน้องดาวคิดผิดแล้วนะ ที่ไปคบกับไอ้เด็กเนี่ยอายุห่างกันตั้งหลายปีความคิดความอ่านมันก็ไม่ตรงกันมันอยู่กันไม่ยืด อันนี้ไม่ขอเถียงเลยบางคู่อื่นสิอายุห่างกันตั้งหลายปีเขายังแต่งงานมีลูกมีเต้ากันได้เลย ฉะนั้นแล้วอายุบ่แม่นปัญหา นะ
ใช่ไอ้อันนั้นน่ะไม่ใช่ปัญหาหรอกเว้ยแต่ปัญหาอยู่ที่ว่าไอ้ไม้ แกไม่มีงานมีการทำต่างหาก หนูดาวจ๋าถ้าหนูดาวคิดว่าเป็นแฟนมันเนี่ยนะพี่ให้บอกเลยนะหนูจะอดตาย
บอกโอ๊ตอย่าไปเชื่อเขาอย่าลืมสิว่าไม่เนี่ยเป็นลูกหลานไผ่ไม่เนี่ยเป็นถึงกับหลานเจ้าคุณย่าแล้วทำไมเจอเจ้าคุณย่าเมื่อไรนะ ไม่นี่แหละจะมีเงินมากกว่าพวกเสียอีก
ใครมันจะไปเชื่อไอ้นิทานหลอกเด็กมันหลอกตัวเองว่าเป็นเศรษฐีอย่างนี้ใครจะเชื่อ
คนอื่นบ่เสือก็ช่าง ขอแต่พี่ดาวเสื้อก็พอเนอะ พี่ดาวเสื้อไหมบ่ครับ
เสื้อจ้า ถ้าไม่เสื้อคนรักแล้วจะไปเสื้อไผ่ล่ะ
รู้เลยว่าพี่ดาวเป็นแฟนผม ต่อไปพวกเสียกันเลิกจีบพี่ดาวซะ ขอตัวก่อนเนี่ยครับต้องไปประกาศต่อว่าเราเป็นแฟนกัน แฟนใหม่ครับแฟนใหม่พี่ดาวเป็นแฟนใหม่แล้ว
ซื้อดอกไม้ให้ผู้หญิงทั้งที ซื้อดอกชบาเนี่ยนะ <laughs> นายนี่มันไม่โรแมนติกเลย
ช่วยต่อยเจ้าช่วยต่อยเจ้า ช่วยต่อยเจ้า ช่วยต่อยช่วยต่อย ช่วยต่อยเจ้า ช่วยต่อย
นี่หลานพี่มาแล้วค่ะ
เจ้าของเจ้าเราจะอีเลยนะเจ้า
พี่ใส
มันเลื่อนไปตรงนั้นแล้วเจ้า
คอยเบิ้งไว้แน่เดี๋ยวคอยจะไปโทษบอกให้เขามาจับ
ไอ้อย่าเพิ่งไปเจ้า พอแน่ใจก่อนนะเจ้าว่ามันยังอยู่หรือเปล่าเจ้าแล้วค่อยโทรแจ้งเนอะ คุณฟ้าอยู่กับท้องไร่ท้องนาเจ้าบ่อยๆก็บอกกลัวนะเจ้า
วะ
คุณฟ้าพอหน่อยนะเจ้าว่า มันยังอยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะเจ้า
จ้ะ ใส่อ่ะ ไป อย่างแรงเลยค่ะ ไป นั่นนี่ เห็นเลย
แพนเค้กเอ้ย ให้ผลักน้องฟ้าใสตกสระแค่เนี้ย มันยังพลาดเลยดูสิ
อ้าวพี่เพนแม่ว่ายน้ำไม่ขอป้าล่ะ ทำไม เปียกน้ำบ่ กลัว กลัวนะโอ้เปียกเนี่ยบ่เป็นอย่างหรอก ว่ายน้ำสนุกปะล่ะ ม่วนบ่ ให้เผื่อเพื่อนไปเลยนะ
ฟ้าไม่เข้าข้างเจ้าสัวเลย
ยืนมาถึงเจ้า
เกิดอะไรขึ้นคะ เลยได้ยินเสียงคนให้ช่วยอะมีอะไรหรือเปล่าคะ มีอย่างนะจ๊ะเผอิญมันเป็นแผนของคุณป้าจะแกล้งให้ฉันตกน้ำเผอิญมาฉันมันคนดีพีมก็เลยคุ้มก็เลยให้สมุนสองตัวของป้าเนี่ยลงไปว่ายน้ำแทนนะจ๊ะ
ตายแล้วคุณฟ้าคะ นี่ฟ้าแกล้งคุณอีกแล้วเหรอคะเนี่ย
คุณป้า ฉันรู้นะว่าคุณป้าแอบเบิ่งอยู่ ข้าวหน้าที่จะหาแผนมาแกล้งก็หาวิธีมันเด็ดๆกว่านี้หน่อยนะจ้า
มันบอกว่ามันได้ยินมันเห็นว่าแอบมองอยู่
ไอ้แผนจังเสีย เฮ็ดอันยังคอยไม่ได้หรอก
รินเห็นป้าใช้ม้าออกไปซื้อขนม รินไม่คิดเลยนะคะว่าจะเป็นแผนการของป้าที่ให้ม้าออกจากบ้าน แล้วก็แกล้งคุณนะคะ
ถ้าม้ากลับมานะคะ วันจะฟ้องม้าให้หมดเลยค่ะ ว่าป้ากับพวกคนใช้ทำยังไงกับคุณบ้าง แล้วก็ให้ม้าตัดเงินเดือนพวกมันเลยดีไหมคะ
ถ้าม้าฮู้ ม้าอาจจะไปต่อว่าป้าแล้วก็ทะเลาะกันก็ได้ด้วยค่ะ ส่วนพวกคนหับใส่อ่ะก็บ่กล้าขัดคำสั่งของคุณป้าหรอกเขาก็เลยต้องทำตาม คุณวันอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกมาให้ไม่สบายใจเลยด้วยค่ะ
โอ้ คุณนี่ โดนกระทำย่ำยีขนาดนี้แล้วยังเป็นห่วงคนอื่นอีกโถโถ แม่พระแม่พระจริงๆเลยนะคะ คุณฟ้าคะคนดีๆอย่างคุณไม่น่าต้องมาทนอยู่ในบ้านที่มีคนใจร้ายอย่างฟ้าเลยนะคะ
ความจริงอ่ะ รินกับคุณวันก็เบื่อความเผด็จการของป้ามากเลยนะคะ ที่ต้องทนอยู่ที่เนี่ยเพราะว่าเห็นแก่คุณเทพคุณภูมิ กลัวว่าถ้าเกิดว่าออกจากบ้านนี้ไปอ่ะ ป้าก็จะโกรธแล้วก็พาไปถึงงานที่บริษัทอะค่ะ นี่ถ้าเกิดว่าไม่มีลูกๆช่วยดูแล ม้าก็คงไม่สบายใจอะค่ะ คุณเทพกับคุณภูมิก็เลยไม่อยากให้ม้าไม่สบายใจอะค่ะ พวกเรา ก็เลยต้องทนอยู่ที่นี่ค่ะ
แต่ว่าคุณวิทย์ ไม่ได้ทำงานที่บริษัทก็คงจะไม่มีผลอะไรหรอกค่ะ คุณโดนป้าก็ทำย่ำยี แกล้งไม่เว้นแต่ละวันแบบเนี้ยอย่าทนอยู่ต่อไปเลยนะคะ วันว่าคุณฟ้าน่าจะชวนคุณวิทย์ ออกไปอยู่ข้างนอกดีกว่าไหมคะ
ไม่ได้เด้อค่ะผิดสัญญา สัญญา อะไรคะ
จะดี